ท่านฮุนเซนก็เป็นเหมือนกับท่านทักษิณก็เป็นเพื่อนกันในทางนานาชาติ ก็เป็น ประเทศที่เคยทำงานร่วมกันมาเพราะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่มาเยี่ยมเยียน
แน่นอนนะครับวันนี้คงจะได้วิเคราะห์กัน
ค่ะ
บ้านจันทร์ส่องหล้ามันกลายเป็นศูนย์อำนาจใหม่แล้วหรือเปล่าในทางการเมือง วันนี้เฟิร์นเชิญใครมาบ้าง
ค่ะ เราจะได้พูดคุยกันนะคะ <coughs> กับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านการต่างประเทศและความมั่นคง อีกท่านหนึ่งดร.สติธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เชิญสองท่านมาวิเคราะห์กันนะครับไปที่อาจารย์สติธรเล็กน้อยก่อนในภาพรวมๆ
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวจะกลับมาถามอาจารย์ปณิธานว่าวันนี้คุยอะไรกัน
ครับ
ฮุนเซนกับทักษิณ
<laughs> ครับ
คนอยากรู้แน่นอนอาจารย์สติธร
<laughs> ครับ
คุณทักษิณออกมาวันสองวันเนี่ย
อ่า
รับแขกระดับผู้นำกัมพูชาอดีตผู้นำกัมพูชานะอาจารย์
ครับ ครับ
โมเมนตัมการเมืองมันเปลี่ยนไหมตอนนี้
ก็อย่างที่พวกเราตั้งข้อสังเกตกันน่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นคำถามตั้งแต่ก่อนที่คุณทักษิณจะออกกลับบ้านมาละ ว่า พอคุณทักษิณออกมาจริงเนี่ยไปอยู่ที่บ้านเนี่ย เราจะเห็นภาพการเมืองเป็นยังไงนะครับ วันนี้มันก็จะเป็นตัวเริ่มแล้วที่เราทำให้เห็น
มันชัดเจน
นะครับว่าไอ้ที่เราบอกว่านายกสองคนหรือว่าศูนย์อำนาจมันไม่เปลี่ยนจากทำเนียบไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเห็นเป็นลางๆใช่ใช่แต่ผมคิดว่าอะไรที่ปรากฏการณ์วันนี้ผมคิดว่า
ค่อยๆค่อยๆถ่ายโอน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะที่คนอาจจะไม่ได้พูดมากนักแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ต้องคิดเยอะนะในเรื่องการเมืองภาพใหญ่นะ
ครับ ครับ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการเซตมาตรฐานอะไรบางอย่าง เพราะว่านอกจากเรื่องทางการเมืองที่เราพูดถึงภาพใหญ่เนี่ยภาพย่อยๆเนี่ยคนก็ที่จับตากันอยู่เนี่ยก็คือ คนจะมองว่าเฮ้ยการเข้าหาคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่า หัวกระไดไม่แห้งอ่ะ
เออ
ใครๆก็อยากเข้าอ่ะ
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับเป็นการวางมาตรฐานว่าเอ้ย ไม่ใช่ใครก็ได้นะ
อ๋อื
อ ม
มันระดับนี้นะ
ต้อง VIP
อดีตผู้นำประเทศ
ค่ะ
อันนี้คือในเรื่องของตำแหน่ง
ครับ
บารมีนะ แล้วก็ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องมีความใกล้ชิดเป็นนับพี่นับน้องเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้น
เฟสแรก
ถ้าท่านยังอยู่ในระดับตำแหน่งยังไม่ถึงระดับเลเวลนี้หรือความสัมพันธ์ความใกล้ชิดสนิทสนมไม่ถึงเลเวลนี้ขอคิวถัดไป
อืม
อย่างนี้มันก็เหมือนจริงๆคือพอรับผู้นำระดับนี้มาเนี่ย
อือฮึ
มันจะไปครอบคือมันจะเป็นเงาหรือจะอยู่เหนือ คุณเศรษฐาเลยนะเนี่ย ต้องการ set level เป็นระดับสูงขนาดนั้น
ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะทำให้การพูดถึงว่าคุณเศรษฐาก็มีคนพูดถึงนะ
ค่ะ
ว่าคือถ้าเกิดเป็นภาษาใน Twitter ก็คุณเศรษฐาจะมาบ้านจันทร์ส่องหล้ากี่โมงอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืมอืม
<laughs> คือยังไม่มีคนติดแฮชแท็กเฉยๆ
อ่า
อ่ะแต่ว่า
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นการ set level ให้ปูทางไปถึงว่าเอาระดับอดีตผู้นำประเทศเขามากันแล้ว
อืม
อ่า
ถ้านายกปัจจุบันจะไปบ้างก็ไม่แปลก
โอ
แต่จริง้ๆนายกปัจจุบันควรจะต้องไปก่อนไหมคะอาจารย์ในมุมอาจารย์อะ
มัน เขาก็อาจ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
หรือไม่เหมาะ
จะรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงดีสังเกตเถอะว่าปฏิทินการทำงานท่านนายกช่วงนี้จะดูห่างๆจากบ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่
อืม
โปรแกรมแน่นมาก
พอสมควร ใช่คือต้อง
กลัวว่าง
คือห้ามว่างอ่ะเพราะว่างคนจะทักไง
เออ ไปยัง
ไม่ไปเยี่ยมเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ซึ่งไปก็ทำให้ยิ่งไปตอกย้ำว่าเอานี่ไงเห็นไหม
ใช่ใช่
นายกเบอร์หนึ่งยังต้องเข้าบ้าน
ยิ่งเลยเป็นคำตอบว่าไม่น่าจะในความคิดนะ
หรืออาจจะไม่ไปเลยไหมอาจารย์
ไม่ไปเลยก็จะดูน่าเกลียดไปนิดนึงแต่ว่าต้องหาจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมสักนิดนึง
ครับอ่ะอันนี้ภาพใหญ่ท
ค่ะ
ครับ
ีนี้แหละอาจารย์ปณิธานที่เชิญอาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ต้องตอบผมนะ มันมี อเจนด้าเยอะไทยกัมพูชาแล้ววันก่อนเนี่ยไม่ก่อนก่อนคุณมาเน็ต ก็ได้เจอท่านนายกเศรษฐา วันนี้ตามมาด้วย <laughs> แมตช์ของคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนอาจารย์มันมีนัยยะอะไรไหม
ครับครับก็ด้วยความเคารพแฟนคลับของทั้งสองอดีตนายกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านหนึ่งก็โดนควบคุมความประพฤติยังมีคดีติดตัวอยู่ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ลงจากอำนาจแล้วหลังจาก 38 ปี นะครับแล้วสองท่านก็เป็นชายชราอายุมาก
ยาวนาน
นะครับคนหนึ่งก็ เข้าใจว่าอาการหนักป่วย
ค่ะ
แทบ เดินไม่ได้
เดินไม่ได้แล้วเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้ว
นะครับเนื้อเยื่อเปื่อยหมดนะครับก็คงจะมาดูใจกัน
ค่ะ
ให้กำลังใจกันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้งก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านอีกแล้วระหว่างที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ลึกซึ้งเคยทั้งรักทั้งชังเคยเผาสถานทูตกันมาแล้วเคยจะส่งทหารไปช่วยคนไทยมาแล้วนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหลังจากนั้นที่ลงจากตำแหน่งนะครับก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่แปลกใจที่จะมาทักทายกันในยามที่พูดง่ายๆว่าก็หมดอำนาจลงไปอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ส่วนการมีอำนาจอย่างไม่เป็นทางการหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันแต่มันมีแรงกระเพื่อมอย่างที่ดร.สถิธรพูดแน่นอน นะครับการแรงกระเพื่อมเหล่านี้ มันจะต้องแยกความสัมพันธ์ส่วนตัวกับส่วนรวมนะครับความสัมพันธ์ส่วนรวมระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย
อืม
มันจะต้องคุยกันถึงเรื่อง พื้นที่ทับซ้อน
ครับ
ที่ยังไม่เดินไม่ได้หลังจากการเยือนของท่านนายก มันต้องคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกรรมการทางเทคนิคทางบกซึ่งยังเดินไม่ได้
ครับ
กัมพูชายังไม่มีคำตอบกระทรวงต่างประเทศไทยยื่นคำถามไปแล้ว
ครับ
ถ้าเดินได้พรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
เกิดพรุ่ง
ว่าทำไมเดินได้พรุ่งนี้
วันนี้คุณฮุนเซนกับคุณทักษิณพบกันปุ๊บพรุ่งนี้ฉลุยเลย
มะรืนนี้อาทิตย์หน้ามันก็จะมีประเด็นขึ้นมาแรงกระเพื่อมมันก็จะไม่หยุดนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่จะต้องแยกประเด็นส่วนตัว กับประเด็นส่วนรวมแยกประเด็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนายกรัฐมนตรีไทย กับอดีตนายกซึ่งคุมประพฤติอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็
พักโทษนะตอนนี้พักโทษ
นะครับแต่มีการคุมประพฤตินะครับและอยู่เนี่ยมันถ้าแยกไม่ได้ผมคิดว่าความ
อ่า
ทับซ้อนซ้อนทับ แล้วก็ผกผันซึ่งเป็น ลักษณะเด่นของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะกลับมาย้อนแย้งกันเต็มไปหมดนะครับอย่างเช่นว่าเคยตัดความสัมพันธ์กันมาแล้ว
เออ ครับ
2 ครั้งนะครับในเรื่องชายแดนเคยลดความสัมพันธ์กันมาแล้วเพราะ ตั้งอดีตท่านนายกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเคยปะทะกันมาแล้ว
อ่า ครับ
ตามแนวชายแดนแล้วก็ถ้าย้อนไปไกลก็ตั้งแต่อาณาจักรขอมป่านนี้ก็ยังไม่ตกลงไม่ได้ว่าใครใหญ่กว่าใคร
พระวิหาร อ่า เออ
นะครับคือเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็วัฒนธรรมที่ว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับของไทยกับกัมพูชาก็ บนอินเทอร์เน็ตก็ทะเลาะกันทุกวันตอนนี้
ถูกถูก
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นี่รับประทานอาหารนี่ก็ไม่ทราบว่าต้นตอมาจากขอมหรือเปล่า นะครับ
เออ
มันก็จะมีถ้าไม่แยกนะครับถ้าไม่แยกแล้วไปผูกกับมัน
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เปิดช่อง นะครับให้ความสัมพันธ์มันผกผันนะครับ มันก็จะยาก หรือว่าในทางกลับกันถ้ามาแล้วหลายฝ่ายคาดการณ์ว่า ความสัมพันธ์จะดีคนไทยกำลังรอพลังงานราคาถูกในพื้นที่ทับซ้อนแล้วไม่ได้เนี่ย
เออ จะได้เอามาปิโตรเลียมมาใช้สักที
ครับบารมีจะหมดไปไหม
อืม
นี่ฮะน้ำหนักตรงนี้มันความพอดีอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เงื่อนไขทางกฎหมายอยู่ตรงไหนแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ลึกกว่านั้นเองฮะคุณเสถียรครับคุณเฟิร์นครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนก็เข้าใจว่าท่านฮุนเซนเนี่ยเป็น China Man
ไชน่าแมน
ครับก็คือว่าเปิดโอกาสให้จีนเข้าไปลงทุนมหาศาล
ในกัมพูชา
โอ
เลย ดาราสาคร
้อืมอืม
ท่าเรือที่จะใหญ่กว่าแหลมฉบังสีหนุวิลตอนนี้กำลังคึกคักมาก
อ่า ครับ
เกาะกง
ครับ
นะครับเขามาจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างท่านฮุนเซนกับจีน
อ่า
และท่านฮุนเซนมาเจออดีตท่านนายกเนี่ยเราจะกลับไปหาจีนเมื่อตอนนี้เราไปคืนดีกับสหรัฐเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อืม
เรากำลังเป็นดาร์ลิ่งเป็นที่รักของสหรัฐเรากำลังจะให้สหรัฐช่วยเรา
ครับ
ในการแก้ปัญหาในพม่า
อ่า
นะครับเพราะว่าตอนนี้สหรัฐก็มองว่าเราน่าจะเข้าไปช่วยในพม่า
แต่ฮุนเซนใกล้ชิดกับจีน
ครับ
มาแปะคุณทักษิณอย่างนี้ปุ๊บอ้าว
ก็ต้องไปตอบคำถาม
จุดยืนเราก็จะเฮ้ย
อืม
ต้องไปตอบคำถามหรือไม่นะครับถ้ามันผูกกันถ้าไม่ผูกก็โอเค
สหรัฐก็จะมอง
ค่ะ
ทางสหรัฐเขาจะคิดว่าผูกหรือไม่นั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ผมถามอาจารย์เลยล่ะว่าผูกไหมล่ะคุณทักษิณคุณฮุนเซนเนี่ยอาจารย์แยกออกไหมในฐานะที่อาจารย์ก็ ติดตามมาเนี่ยมันแยกออกเลยไหมนี่คน แก่นะเขาป่วยนะเขาเยี่ยมกันไปไม่เกี่ยวกับบ้านเมืองไม่เกี่ยว
ครับ ผมว่าของเราเนี่ยมีระบบกว่า นะครับศาลของเราก็เป็นระบบกว่าดูจากการวิพากษ์วิจารณ์ของนานาชาติแต่38 ปีของท่านอดีตนายกฮุนเซนเนี่ยมีข้อครหาเยอะว่า ความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวผลประโยชน์ทับซ้อนกันละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆเหล่านี้ต่างประเทศข้อครหาเยอะมากทั้งที่ส่วนตัวจริงๆดีนะครับผมจำ
ในเวทีโลก
ค่ะ
ครับ
ได้ว่า ตอนที่เครื่องบินท่านนายกอภิสิทธิ์เสียเนี่ย นะครับเราไปเยือน ท่านฮุนเซนแนะนำตัวกันเนี่ยนะครับ รอเครื่องบินลำใหม่ที่จะมารับเนี่ยท่านฮุนเซนก็พยายามติดต่อโทรเข้ามาในมือถือพวกเราเนี่ยครับ
อ๋อ
บอกว่าเป็นยังไง
อืม
หิวไหม จะทานอะไรไหม
เออ
ค่ะ
เออ
ออกมาดีไหมจาก
คือส่วนตัวมีน้ำใจนะ
โอ้น้ำ
อ่า
ดีมากออกมาดีไหมจากสนามบินอย่าไปรอเลยนอนสักคืนดีไหมแต่มันทำไม่ได้ความจำเป็นเป็นทางการคืออยู่ดีจะออกไปจะไปนอนเล่น คือ พวกเราก็ต้องนั่งรออยู่ที่สนามบินถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งจนเครื่องบินลำใหม่มารับแต่ท่าน
ค่ะ
เออ
ฮุนเซนก็โทรมาตลอดนะครับจะกินอะไรล่ะ อยากกินอะไรเพิ่นว่าเราเตรียมข้าวมันไก่เราเตรียมเสบียง
เออ
ใส่เครื่องบินไปเต็มเราก็นั่งทานกันแล้วก็รอเข้าซ่อมเครื่องบิน
ครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ยท่านดี
นั่นวันแรกๆที่รู้จักนะครับดีมากแล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งคนที่ต้องคดีเข้าใจว่าคดีเจมาอิสลามียา
อ่า ครับ
กลับมาให้เรา3คนแล้วก็ขอ ของเขาคืนถึงเราทำไม่ได้ เพราะว่าข้อตกลงมันไม่มี
อ๋อ
ครับ
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ร้าวฉานกันมานะครับลักษณะแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้
อ๋อ ค่ะ
เราเข้าใจว่า ทางกัมพูชาเนี่ยมีลึกซึ้งนะครับแล้วก็อาจจะลึกซึ้งกับเพื่อนของท่านหลายคนรวมทั้งท่านอดีตนายกหรือไม่นะครับ
โอ้ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้แสดงว่าการมาเยี่ยมของสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณมันจะต้องมี agenda อะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
อันนี้คุณเฟิร์นพูดนะครับ
<laughs> อันนี้ถามความเห็นอาจารย์ค่ะ
แต่ว่า
จากที่อาจารย์เกริ่นมาทั้งหมด
ทั้งสอง
เออ
ท่านก็บอกว่าเขาระลึกถึงยามที่เขาลำบากใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ครับต้องหนี พัดภาคนะครับถ้าแล้วทั้งสองท่านเนี่ยมีวิบากกรรมเยอะมาก
อ่า
ก่อนหน้านั้น ท่านฮุนเซนก็ประเทศโดนยึด
ครับ
เวียดนามเข้ามายึดก็ระหกระเหินมาอยู่ เมืองไทย
ครับ
นะครับและจริงๆแล้วผู้นำเพื่อนบ้านเกือบทุกท่านนะ มารักษาตัวมาพักผ่อนมาพักรอเพราะฉะนั้นเขาระลึกถึงตรงนี้และใครอยู่ตรงนั้นในรัฐบาลเนี่ยก็อำนวยความสะดวกช่วยเหลือเขาก็จำได้อันนี้จริงๆเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ดีแต่มันไม่พัวพันเรื่องสัมปทานเรื่องผลประโยชน์
ก็จะทำให้การเจรจาไอ้ที่มันขัดแย้งกันมายาวนานจะดีขึ้นไหมล่ะราบรื่นขึ้นไหมล่ะอาจารย์
นะครับ ราบรื่นสำหรับใครใช่ไหมครับถ้าราบรื่นสำหรับประเทศไทยคนไทยก็คงชอบแต่ถ้าราบรื่นสำหรับธุรกิจเอกชนนะครับที่ตัวเองเป็นเจ้าของอันนี้มันก็จะมีคำถามตามมาหรือไม่นะครับเพราะว่า
อ่า อืม อืม
เรื่องเหล่านี้ก็เข้าใจว่าทั้งสองท่านก็เป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็เครือข่ายก็ทำธุรกิจเยอะอันนี้ก็จะทำให้หลายๆฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะ
อ๋อ
อืม
ครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งข้อสังเกตโดยตรงสื่อต่างประเทศเนี่ยตามเรื่องนี้ใกล้ชิดมากสำหรับ
ครับ
ค่ะ
กรณีของกัมพูชาเพราะเขารับเงินบริจาค จากต่างประเทศแล้วเขาตอนนี้โดนข้อกล่าวหาว่าจีนเนี่ยเข้าไป ควบคุมสนามบินทางยุทธศาสตร์
อ่า
ท่าเรือทางยุทธศาสตร์แล้วกลายเป็นปัญหาใหญ่ ให้กับหลายประเทศนะครับตรงนี้ทำให้สหรัฐต้องไปหาพื้นที่ในเวียดนามเพื่อมาคานกับจีนในกัมพูชาอันนี้ใช่หรือไม่เนี่ยมันก็จะกระทบกับเราถ้าความสัมพันธ์เหล่านี้พวกฝ่ายทางตะวันตกเชื่อว่าท่านฮุนเซนยังมีอิทธิพลสูงอยู่
ครับ อ่า อ่า
นะครับแล้วอันนั้นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือ การขึ้นมาของฮุนมาเนตเนี่ยอาจารย์ศิริธรก็ทราบว่าอาจจะเร็วไป
อ่ะ
อาจจะเร็วไปอายุน้อยแล้วก็ฐานการเมืองยังไม่มีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังไม่ค่อยมีผลงานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้
ครับ
สมเด็จฮุนเซนอาจจะ ต้องเข้ามาช่วยดูแลหรือไม่นะครับอันนี้คนพูดกันเยอะมาก
ประคับประคองลูกชาย
นะครับ ใช่ครับก็หมายความว่าจริงๆก็ยังเป็นคนที่มีบารมีถึงจะมีไม่มียังไงเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
การตอบรับของสื่อไทยวันนี้
ครับ
นะครับเต็มทุกพื้นที่
อืม
นะครับ
สลับไปที่อาจารย์สถิธรอาจารย์ปณิธานก็ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจคือถ้าคนวิเคราะห์หรือคนคิดไปว่าฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยไปคุย
ครับ อ่า อือฮึ
เรื่องข้อพิพาทหรือไปเอี่ยวธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ
กลายเป็นความระแวงนะแล้วคุณทักษิณเองเนี่ยก็ยอมรับว่าแต่ก่อนก็คนก็ระแวงเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
ธุรกิจการเมืองผลประโยชน์อาจารย์
ครับ
มันจะกลับไปลูปเดิมไหมเนี่ย
ก็ คือก็น่าจะมีส่วนนะครับแต่ผมอยากคุยประเด็นเมื่อกี้นี้ของอาจารย์ปณิธานมากกว่าครับ
อืม ค่ะ
คือ
คือเรื่องท่านนายกคนปัจจุบันของกัมพูชา
ฮุนมาเน็ต
ครับ
อ่า
คือวันนี้เราต้องยอมรับว่าการเมืองอะ โลกอะ
ครับ
มันเจอแรงกระแทกที่สำคัญอันหนึ่งคือ การเมืองที่คงอำนาจมายาวนานอะสักในช่วง20ปี30ปีที่ผ่านมากำลังถูกท้าทาย จากการเมืองกระแสของแบบคนรุ่นใหม่แบบนี้
อ่า
และมันเริ่มจะมีการพยายามผลัดอำนาจกัน นะครับจากคนที่ครองอำนาจมานานแล้วก็ผลัดอำนาจลงไป อย่างกรณีกัมพูชาเนี่ยอาจารย์ตั้งประเด็นไว้น่าสนใจว่าเฮ้ยเร็วไปไหม
อ๋
อืม
แต่มันอยู่ในสภาวะที่อาจจะจำเป็นอะ
อ ครับ
วันนี้กระแสคนรุ่นใหม่อะอยากเห็นผู้นำ หนุ่มๆสาวๆใช่
ก็ต้องผัดใบก็ต้องส่งไม้แต่มันถึงเวลาแล้วยัง
ประเด็นคือกัมพูชาเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วคือถ้าพูดถึงวันนี้นะคน
อืม
อ่า
สูงอายุสองท่านเนี่ยมาคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หัวอกเดียวกันนะ แต่คนนึงเนี่ย
ส่งไม้ให้เจนใหม่แล้ว
ส่งไม้ให้ลูกชายสำเร็จแล้ว
อ่า
ให้เจนใหม่สำเร็จแล้วแต่อีกคนนึงเนี่ย
ส่งให้ลูกสาวยังไม่ได้
กำลังจะอยากจะส่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืมอืมอืมื
อ
อยากจะถอดบทเรียนอะไรกันไหมระหว่างที่รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันในวันนี้
ม คุณส่งให้ลูกยังไงเหรอ
<laughs> อะไรแบบนี้
บอกฉันหน่อยสินี่เหรอฮะ
อืม
นะครับเนี่ย
หรือสถานการณ์มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่มันไม่เหมือนกันแน่
อืม
มันไม่เหมือนกันแน่แต่ว่ามันมีแรงกดดันที่คล้ายๆกัน นะครับถามว่าโอ้ระดับท่านสมเด็จฮุนเซนทำไมต้องรีบส่งไม้ใช่ไหม
อ่า
ท่านก็คงจะดูจังหวะแหละแล้วส่งไม้ไปก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์ปณิธานบอกก็คือไม่ได้ส่งให้ 100% นะ
ครับ
ส่งทั้งที่ยังไม่พร้อมแล้วก็ต้องมาช่วยประคับประคอง
อ่า
อ่า
คือแปลว่ามันไม่ต้องรอให้สุกงอมไง
ค่ะ
วันนี้ถ้าจะคิดประเด็นเรื่องส่งไม้ต่อกันทางการเมืองเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องรอวันที่มันพร้อมสุกงอมแล้วหาผลงานให้กับคนที่เราจะวางเป็นทายาท
อ่า ครับ
อ่า
แล้วค่อยส่งขึ้นนั่งเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
โมเดลกัมพูชาอาจจะบอกเราว่ายังไม่ต้องขนาดนั้น
แรงเสียดทานมันเร่งปฏิกิริยาให้ต้องรีบส่งไปก่อน
อืมอืม
วางเป็นในตำแหน่งก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยหาวิธีการประคับประคอง
นี่อาจารย์พูดเหมือนกับว่าคุณมาเน็ตเข้ามาหาคุณเศรษฐาแล้วพ่อต้องตามมาประคบว่าเฮ้ย ที่ดีลกันเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมตามมาเคลียร์อีกชั้นหนึ่งเหรออาจารย์
ก็มีส่วนก็มีส่วนครับก็มีส่วนครับก็มีส่วนครับ
แหม เออ
คือถ้าเรามองแบบนั้นนะคือเรา
ค่ะค่ะ
เออ
มองว่าเอ๊ะก็คนผู้นำอายุยังไม่มาก
ครับ
ฐานการเมืองก็ยังรากฐานก็ไม่ได้มั่นคงอะไรก็ยังต้อง
อืมอืม
อ่า
พึ่งพาผู้นำคนเดิม
ค่ะ
อ่า
ซะเยอะใช่ไหมครับวันนี้ ปล่อยให้ออกมาโบยบินบ้างแต่ว่าก็ต้อง
ครับ พ่อดูอยู่ใกล้ๆ
ก็ยังมีต้องมีความเป็นห่วงอยู่
อ๋อ
อืม
นะครับ
นี่อาจารย์ปณิธาน
อาจารย์สถิธรตอบโจทย์คุณเสถียรคุณเฟิร์นแล้วนะครับว่าคุยอะไรตอนเที่ยงนะครับตอบไปเยอะแล้วนะครับ
<laughs> ไม่อาจารย์ คือถ้าถามอาจารย์จะเชื่อไหมแหละว่าเขามาในฐานะคนผู้สูงอายุสองคนที่เคยทำงานการเมืองกันมาเคยนู่นนี่กันมามาเยี่ยมไม่เฉยแล้วกลับ
อืม
ในระดับหนึ่งก็น่าจะเข้าใจได้ว่าคิดถึงมากก่อนขึ้นเครื่องบินก็ลำพึงลำพันว่าจะมาเจอเพื่อนแฟนเก่าเพื่อนเก่า
ส่วนตัวก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ทวิตนะครับและอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเป็นดาบสองคม ในด้านหนึ่งเราก็อ่านได้ ว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจริงๆนะครับ
อืม
แม้แต่จะขึ้นเครื่องก็นึกถึงและใจไปถึงเมืองไทยตัวยังอยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> อันนี้ก็เห็นได้ชัดว่า
ระลึกถึงอย่างแสดงออก
ครับแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะใกล้ชิดอย่างเดียว
อืม
มันจะต้องทำงานร่วมกัน
อืม
อื
นะครับในทางการเมือง
ม ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่า สนิทกันแล้วก็จะแค่นั้นนะอันนี้พูดถึงทั่วไป
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับดู ประธานาธิบดีไบเดนกับลูกชายทรัมป์กับลูกสาวนะครับก็คล้ายๆกันลึกซึ้งนะครับและมีความสัมพันธ์หลากหลายจนเกิดเรื่องครับจนเกิดเรื่องจนมีคดีงั้นตรงนี้ก็จะต้องระวังต้องแยกแยะนะครับซึ่งจะยากมาก
อืม
ยากนะ
คือพลวัตพลัง นะครับมันไปสะกิดใจคนนะครับในบรรยากาศเก่าๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน นะครับซึ่งชื่อก็เหมือนเดิมบรรยากาศก็เหมือนเดิมมีการตั้งเต็นท์นะครับมีการกางร่มมีการรายงานข่าวมันจะย้อนแย้งกับ
ครับ
เรื่องของเราจะไปข้างหน้า
อืมอืม
ใช่ไหมครับแล้วที่อาจารย์สถิธรพูดว่าคนรุ่นใหม่ที่ส่งไม้ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
กัมพูชานี้น่าสนใจอีกอย่างคือคณะรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ ไปข้างหน้านะครับของเราเองเนี่ยยังไม่สามารถแจกเงินพวกผมได้เลย นะครับ
คืออาจารย์จะบอกคุณทักษิณ
เราก็อยากจะไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ
อาจารย์จะบอกคุณทักษิณจะดึงภาพหรือดึงบรรยากาศเก่าๆกลับไปที่จันทร์ส่องหล้าบรรยากาศการเมืองเดิมๆ
ไม่ทราบว่าอดีตนายกจะดึงเองหรือว่าพวกเราที่ช่วยกันดึง
สื่อ
ทั้งหมดกลับเข้าไปอยู่ใน
อืม
อ่าอ่า
บรรยากาศแบบเก่าอันนี้มันคืออันตราย
เพราะตอนนี้คนจะเกิดความรู้สึกว่า <coughs> ต่อไปศูนย์กลางทางการเมืองจะไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วอะค่ะอาจารย์
ครับครับก็เห็นระดับรองผู้บัญชาการไปโบกรถอยู่
อืม
นะครับ <laughs> แล้วก็ระดับนายพลไปโบกรถอยู่หลายคนไม่ทราบว่าได้เข้าบ้านไปหรือยัง
ค่ะ
นะครับอันนี้มันทำให้คนรู้สึก
เออ
ใช่ใช่
มากว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่
อืมอืม
นะครับบรรยากาศแบบนี้จริงๆจะต้องห้ามทำถ้าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เกรงใจเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ ก็
เกรงใจหลายอย่างที่คุยกันมาจนได้มาวันนี้
อ่า อืม
ได้มากลับตรงนี้
อืม
อืม
ค่ะ
มันจะต้องให้ทุกคนมีโอกาสได้หายใจแต่ว่าขณะนี้ไม่มี
อืม
อืม
ขณะนี้มันกลับไปสะกิดใจมันกลับไปสร้างบรรยากาศ
ทีนี้ผลมันจะเป็นยังไงอาจารย์ถ้ามันถูกดึงไปแล้วศูนย์อำนาจเกิดไปโมเมนตัมถ่วงไปทางนั้นเนี่ยผลจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
คนทำนายแม่นๆก็อาจารย์สถิธร
<laughs>
คือผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่เขาไม่ได้เตรียมไว้เหมือนกันนะ คือในขณะที่วันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเป็นช่วยผ่าทางตันอ่ะคือสมมุติว่าเรียกพลังศรัทธาในทางการเมืองของเพื่อไทยกลับมานะ
อ่า อ่า
เพื่อโอกาสในการชนะการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันย้อนอดีต คำถามคือ
เออ
อืม
มันตอบโจทย์เหรอ คือโอเคคุณอาจจะได้ฐานเสียงแฟนคลับคนเก่าๆหน้าเดิมๆคนที่เคยระลึกถึงคุณงามความดียุคไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยปี 2554 คำถามคือแล้วเด็กที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งหลังจากนั้น
ครับ ครับ หรือเด็กที่เกิดมาในยุคที่ยังไม่รู้จักคุณทักษิณแล้วนะ
อืม
ใช่วันนี้ถึงมีสื่อจำนวนหนึ่งต้องไปคอยทำความเข้าใจบ้านสองล่าคืออะไรเอ้ยบ้านจันทร์
อ๋อ
อ่าอ่า
สองล่าคืออะไร
ค่ะค่ะ
อ่า
ทำไมมันสำคัญยังไงเหรอ
เออเออน่าสนใจนะ
อะไรเงี้ย คือคนก็ตั้งคำถามคนรุ่นใหม่ๆก็ตั้งคำถามแบบนี้เยอะแยะมากมายอ่ะ
ฉะนั้นการเบ่งบานอำนาจคุณทักษิณจะเผื่อจะได้แค่คนรุ่นเดิม
ค่ะ
ใช่มันจะไปช่วยตอกย้ำอ่ะว่าอ้าวคุณสุดท้ายคุณก็จะไปได้ฐานเสียงแฟนคลับเก่าๆเผลอๆอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำด้วยอย่างเมื่อกี้ก็
รุ่นเก่า เออ
อืมอืม
มีข่าวถูกไหม
เออ
อืม
คุณป้าแหม่มบอก
ผิดหวัง
หมดศรัทธาแล้ว
ยังรักอยู่นะแต่ว่าหมดศรัทธาแล้วอย่างเงี้ย
คุณไปร่วมอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่
เออคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักอีก
แล้วพอป้ามาพูดแบบนี้เขาก็จะยิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าเนี่ยเห็นไหมเขาหักหลังจริงเพราะว่าคนรุ่นใหม่ได้ซึมซับปรากฏการณ์ที่มันเพิ่งเกิด
อ่า
อืม
ว่ามันมีการฉีก MOU กัน
ฉะนั้นไอ้ความ popular ในวันที่ได้377ในสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่กลับมาใช้งานไม่ได้แล้วในมุมอาจารย์สถิธร
มันควรจะพยายามไปสู่จุดนั้นให้ได้แต่ ด้วยเนี่ยบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย
เออน่าสนใจนะ
ค่ะ
สถานการณ์ใหม่เนี่ยไม่ได้แปลกนะครับถ้าอดีตนายกที่มีความตั้งใจดี
ครับ
อดีตประธานาธิบดีผู้นำประเทศที่มีความตั้งใจดีจะมาช่วย
อืม
อ่า
แต่มันต้องเข้าระบบ นะครับอย่างเช่นตั้งมูลนิธิ
อ่า ค่ะ
อย่างเช่นเป็นผู้แทนพิเศษของรัฐบาลอย่างเช่นอดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์
อ่า
มันจะได้โปร่งใสว่าอะไรส่วนตัวอะไรส่วนรวม
มาช่วยพรรคตัวเองด้วยนะ อ่า
นะครับมีคณะกรรมการ
ใช่
มีการทำงานและจะไปทำอะไร
อืมอืม
เจรจาพื้นที่ทับซ้อนผลประโยชน์อะไรก็ได้หมดเพราะว่าเป็นตัวแทนที่เป็นทางการ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พ้นการควบคุมการประพฤติแล้วพ้นคดีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ดีกับประเทศนะครับก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมาตั้งคณะทำงาน
อืมอืม
ใช่
ผู้แทนพิเศษประธานาธิบดีคาร์เตอร์ปีนี้จะครบรอบ100
ครับ
ปี
ครับ
ยังทำงานให้กับ รัฐบาลอเมริกันนะครับทุกพรรคเลยทั้งสองพรรค
อืม เพราะคนไม่ได้ติดใจคุณทักษิณอยู่แล้วเรื่องความรู้ความสามารถในการเข้ามาช่วยรัฐบาลทำงานนะคะ
ครับ แม้แต่เรื่องทรัพย์สินต่างๆถ้าจัดระบบนะครับว่าอันนี้ส่วนตัวนี่ส่วนรวมอันนี้ธุรกิจของครอบครัวอันนี้ทำให้ประเทศมันก็จะชัดแต่อย่างเงี้ยคนจะตั้ง
อืม
เออ
คำถาม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็หวังที่จะเห็นอะไรที่โปร่งใสอะไรที่อดีตนายกนะครับอดีตผู้นำมาช่วยกันพัฒนาประเทศไปเป็นผู้แทนของรัฐบาลไทย
ค่ะ
นั้นมีอดีตนายกอีกหลายคนนะครับ จะสามารถทำงานเรื่องสันติภาพ
อ่า
ในพม่า สามารถที่จะทำงานเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์ประเทศไทย
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ตั้งได้หมดแต่ว่า
แต่เข้ามาให้เป็นระบบ
เป็นระบบแล้วก็ตามกติกาแล้วก็ให้ตอบคำถามได้ว่าอันนี้ของครอบครัวเหรออันนี้ของคุณเฟิร์นอันนี้ของคุณเสถียร
อืม
ครับ
ค่ะ
ของประชาชนของอาจารย์ของผม
แต่ตอนนี้ยังป่วยอยู่เข้าระบบไม่ได้อาจารย์ยังไม่เข้าไม่ไหว
มัน ครับ แล้วก็สำคัญคืออย่าไปปิดทางเข้าออกชาวบ้านแถวนั้นเดือดร้อน เพราะว่าพวกผมก็เคยอยู่แถวนั้นนะครับซอยก็แคบนิดเดียว
ครับ
นะครับกระทึกคึกโครมบางทีก็ต้องเกรงใจแต่เขาไม่กล้าพูดหรอกครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
ก็มากันเอง
ครับแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดหรอกครับและสมัยนี้ความเป็นส่วนตัวของคนรุ่น
ไม่ออกจากบ้านด้วยซ้ำ
ใช่
ใหม่สูงมาก
ถูก
คือเมื่อก่อน20 ปีก่อนจะปิดถนนจะตั้งเต็นท์จะไลฟ์สดยังไงเขาก็ไม่ว่าแต่เดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านต้องขอโทษกันผ่านไลน์นะครับทำอะไรนิดหน่อยเพื่อนบ้านก็ไม่พอใจนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
อ๋อเออ
เรื่องเหล่านี้บรรยากาศเนี่ยมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อน
ครับฉะนั้นอาจารย์นะก็บอกคือถ้าอยากเข้ามาเนี่ยเข้ามาตามช่องทาง ปกติเลยหลายประเทศเนี่ยอดีตนายกก็เข้ามาช่วย
อืม
ครับ
ลูกพรรคเดิม
ครับ ครับ
ค่ะ
เอา
จริงๆมันก็พอจะมีเวลารออยู่ได้นะคะอาจารย์แต่อย่างเงี้ยดูเร่งรีบมากเลยอะค่ะ
ก็ทำ เขาป่วยครับเห็นว่า
<chuckles>
ป่วยหนักเวลา
เอาอาจารย์
ครับ
จะมีน้อย
สั้นๆดูแล้วผลมัน
ครับ
จะได้เสียยังไงไหม กับบทบาทแบบนี้
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่คาดหวังกันไว้อะ ว่าคุณทักษิณกลับบ้านมานอนที่บ้านแล้วเนี่ย
อ่า
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแบบ ผิดไปจากก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลได้มา
อ่า
แบบโหปัจจุบันทันด่วนหรือว่าแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
อ่า
มันก็จะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
เออ
มันกลายเป็นภาพของการไปตอกย้ำการเมืองแบบเก่า
เออ
ซึ่งเพื่อไทยไม่อยากให้ตัวเองถูกมองอย่างนั้นไง
ครับ
มันจะกลายเป็นโหนี่มันคือการเมืองบ้านใหญ่ซุปเปอร์คลาสสิกนี่หว่ามันบ้านใหญ่ระดับชาติอะ
เออ
ที่จะบริหารประเทศแบบนี้เหรอ
บ้านใหญ่ของบ้านใหญ่เข้าไปอีกที
บ้านใหญ่ของบ้านใหญ่อีกทีนึงอะแล้วมันจะย้อนแย้งกับค่านิยมของคนรุ่นใหม่ท
ครับ ครับ
ี่วันนี้เพื่อไทยหวังว่าจะดึงคะแนนเสียงมาได้
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูนะท่านร้อยท่านถอดเฟือกก่อนฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องให้
วันอาจจะเร็วไปหน่อย
กำลังใจในแง่ของสุขภาพนะครับก็หายเร็วๆนะครับสุขภาพดี
ค่ะ
ครับ
นะครับอยู่กับลูกหลานนะครับก็กลับมาแต่ว่าเรื่องอื่นก็จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเอาไว้มีโอกาสได้เชิญมาวิเคราะห์กันต่อนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ